วันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เวลา 13:10 น.นางวิลวรรณ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วย นายจิรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน ได้รับมอบหมายจากนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ให้ร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินการสำรวจข้อมูลความต้องการการช่วยเหลือ กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดสุรินทร์ ให้แก่ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ ผ่าน Google Form ในการประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานพัฒนาชุมชน และการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการกรมพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์